สวัสดีครับคุณผู้ชมนี่คือรายการดีสลาตันณแดนใต้ทีวีภูมิภาคของไทย พี บี เอส พื้นที่สื่อสารจากปากใต้ครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาเที่ยวงานประเพณีผูกผ้าเรือเพื่อการท่องเที่ยวตำบลอ่าวนางจังหวัดกระบี่ซึ่งเป็นหนึ่งในกิจกรรมของงานกระบี่เบิกฟ้าอันดามันเพื่อเปิดฤดูการท่องเที่ยวของจังหวัดกระบี่แล้วครับและที่เห็นอยู่ข้างหลังผมตรงนี้นะครับเป็นเรือหัวโทงหรือเรือหางยาวนับร้อยร้อยลำทีเดียวครับที่จอดเทียบท่าอยู่รอร่วมงานประเพณีในวันนี้อย่างไรก็ตามครับเรือหัวโทงนั้นถือว่าเป็นอัตลักษณ์อย่างหนึ่งของท้องทะเลทางปักใต้ไม่ว่าจะเป็นฝั่งตะวันออกหรือฝั่งอันดามันนะครับเราจะได้เห็นมันแล่นทะยานอยู่บนท้องน้ำด้วยความสง่างามในอดีตนั้นมันถือเป็นเครื่องมือสำคัญของพี่น้องชาวประมงชายฝั่งที่ใช้สำหรับการหาปลาและการดำรงชีวิตนะครับแต่ปัจจุบันเมื่อการท่องเที่ยวเข้ามาเรือหัวโทงได้พลิกบทบาทไปเป็นเรือเพื่อการท่องเที่ยว
เรือหัวโทงเป็นเรือประมงพื้นบ้านที่นิยมใช้กันในกลุ่มทะเลอันดามัน เป็นเรือขนาดเล็ก ทำจากไม้เนื้อแข็งจำพวกไม้ตะเคียนหรือไม้พยอม โดดเด่นด้วยหัวโทงหรือหัวเรือที่สูงงอนขึ้น เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาวเลที่ช่วยในการทรงตัวของเรือ ด้วยลักษณะเด่นของหัวเรือที่เชิดขึ้น เวลาแล่นอยู่กลางทะเลพร้อมแหวกฝ่าคลื่นสูงที่ซัดสาดจึงเป็นที่มาของคำว่าเรือหัวโทง และตรงทวนท้ายมีลักษณะเป็นรูปลิ่มขนาดตั้งแต่ เจ็ดถึงแปด เมตรขึ้นไปจนถึงสิบกว่าเมตรก็มีติดตั้งเครื่องยนต์ท้ายเรือซึ่งผู้ประกอบการอาชีพขับเรือในอ่าวนางที่เข้าร่วมการผูกผ้าเรือหัวโทงจะนำผ้าสีแดงสีขาวสีน้ำเงินและสีเขียวยอดตองมาผูกบริเวณหัวเรือเพื่อความเป็นสิริมงคล
ครั้งสมัยก่อนเขาเคยผูกมา คือว่าต้องเคารพนับถือ แม่ย่านางอะไรอย่างนี้ครับ
มันก็ดูสวยงามแล้วก็ สองมันก็คือมันทำให้แบบเออการทำมาหากินอะไรมันคล่องครับคือว่าแบบ เหมือนเรือ ก็คือว่าแบบเหมือนแม่ย่านางอะไรอย่างเงี้ยเราต้องไปปลูกให้มันสวยๆงามๆแล้วเขา แบบกับเราแต่งตัวเราอะเพื่อให้มันดูดีอะไรอย่างเงี้ยให้มันสวย
คุณผู้ชมครับประเพณีผูกผ้าเรือเพื่อการท่องเที่ยวนั้นมีมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับจนถึงปีนี้ก็ยังคงมีการจัดกันอย่างต่อเนื่องอย่างไรก็ตามครับนี่เป็นโครงการความร่วมมือครั้งสำคัญขององค์การบริหารส่วนตำบลอ่าวนางและก็ผู้ประกอบการเรือหางยาวนะครับทั้งสี่องค์กรมีเรือทั้งหมดที่เข้าร่วมงานในวันนี้ถึง สี่ร้อยเจ็ด ลำด้วยกันครับซึ่งเป็นเรือที่ให้บริการพานักท่องเที่ยวไปสัมผัสกับบรรยากาศของท้องทะเลอันดามันในจังหวัดกระบี่ครับและเรามีกิจกรรมต่างๆมากมายในงานประเพณีในวันนี้ไปติดตามชมกันครับ
เรือหัวโทงนับร้อยลำที่จอดเรียงรายริมหาดอ่าวนาง เพื่อรอทำพิธีการผูกผ้าหัวเรือ สำหรับพิธีผูกผ้าหัวเรือนั้นแต่เดิมเป็นพิธีที่ชาวเลท้องถิ่นสืบทอดกันมาอย่างยาวนานเพื่อบูชาขอพรแม่ย่านางให้ช่วยคุ้มครองในยามที่ออกทะเล
ผูกผ้าเรือหัวโทงเป็นประเพณีและก็เป็นการบ่งบอกถึงวิถีชีวิตของ คนในพื้นที่เดิมซึ่งเป็นชาวประมงแล้วก็ปรับเปลี่ยนมาเป็นในเรื่องของ ธุรกิจการท่องเที่ยวนะฮะนำนักท่องเที่ยวไปเที่ยวยังเกาะแก่งต่างๆนี่ครับว่านี่คือเป็นวิถีชีวิตของของคนในพื้นที่ที่สามารถที่จะให้บริการและก็นักท่องเที่ยว ให้ได้รับความสะดวกสบายนะในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ยังได้รักษา ขนบธรรมเนียมประเพณีดั้งเดิมนะฮะของของชุมชนเอาไว้นะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่นักท่องเที่ยวสนใจนะฮะ
เป็นประเพณีของพี่น้องชาวอิสลามนะครับ แล้วก็หากินกับประมงโดยมีเรือหัวโทง เป็นเครื่องมือนะครับ แล้วหลังจากนั้นการท่องเที่ยวก็เข้ามาสู่ตำบลอ่าวนางของเรา และก็ได้ร่วมกับจังหวัด และก็หอการค้า และก็ทำกิจกรรมผูกผ้าหัวเรือ ผูกผ้าหัวเรือหัวโทงเป็นประจำทุกปี ซึ่งปีนี้เช่นกันนะครับ ก็จะต้องมีพิธีทางศาสนานะครับ โดยศาสนาอิสลามนะครับ จะมีการขอพร เพื่อให้เขาได้ทำประกอบธุรกิจ นะครับ ได้เจริญรุ่งเรือง
แต่ที่เห็นอยู่นี้เป็นการทำพิธีตามแบบศาสนาอิสลามโดยมีผู้นำศาสนาอิสลามทำการสวดดุอาขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลของชาวเลโดยชาวเรือเชื่อว่าพิธีนี้จะช่วยคุ้มครองให้ชาวเรือปลอดภัยจากสิ่งชั่วร้ายในท้องทะเล เรือหัวโทงไม่ได้เป็นเพียงสัญลักษณ์ของพาหนะที่ใช้ในการท่องเที่ยวเพียงอย่างเดียว แต่เป็นพาหนะที่มีความผูกพันกับวิถีชีวิตของคนท้องถิ่น ริมฝั่งทะเลอันดามัน เป็นเครื่องมือในการทำมาหากิน วางอวน ดักกุ้ง ปู และปลา ทั้งใช้เป็นพาหนะในการเดินทางและการขนส่งทั้งคนและสินค้า จึงเป็นเสมือนสัญลักษณ์แห่งอันดามัน
คือพื้นที่บริเวณนี้นะครับเป็นพื้นที่ที่เขาใช้เรือหัวโทงในการประกอบสัมมาอาชีพกันนะครับในการเดินทางกันแล้วพอในช่วงพูดง่ายๆว่าพื้นที่เราเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวเราก็ใช้เรือหัวโทงเนี่ยในการรับส่ง ผู้คนรับส่งนักท่องเที่ยว เรือทุกลำจะมีแม่ย่านางเรือ นะครับเพราะฉะนั้นการผูกเรือหัวโทงก็ เป็นการสื่อให้เห็นว่า เราใช้เรือลำนี้ทำมาหากินมาทั้งปีมันเราก็ต้องมีอะไรที่เป็นการบูชาเป็นการที่ขอพร นะครับเพื่อให้ เรือลำนี้ได้ ส่งเสริมให้ผู้คนได้ทำมาหากินได้ได้อย่าง ราบรื่นได้อย่างเรียบร้อยนะครับนะฮะ
ชาวเรือที่อ่าวนางจังหวัดกระบี่จะทำพิธีผูกผ้าเรือหัวโทงเป็นประจำทุกปี เป็นการสืบสานวิถีวัฒนธรรมการผูกผ้าเรือหัวโทง เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้ชาวเรือจังหวัดกระบี่ และสร้างความพร้อมสู่ฤดูการท่องเที่ยว
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมนั่งอยู่ในเรือหัวโทงนะครับซึ่งลอยลำอยู่กลางทะเลของจังหวัดกระบี่ ซึ่งอยู่บริเวณอ่าวไร่เลของจังหวัดกระบี่นะครับมีโอกาสได้มาพูดคุยกับคุณสมบูรณ์ง่าฝานะครับซึ่งเป็นประธานชมรมผู้ประกอบการเรือหางยาวอ่าวนาง เราจะพูดคุยกันถึงเรื่องของประเพณีผูกผ้าเรือเพื่อการท่องเที่ยวของอ่าวนางกันนะครับว่ามีที่มาที่ไปอย่างไร บางบูนนะครับผมขออนุญาตเรียกว่าบางบูนกิจกรรมของการผูกเรือเพื่อการท่องเที่ยวนะครับมีมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ครับผมครับ ครับเอ่อกิจกรรมผูกอ่าผ้าหัวเรือหัวโทงก็เราเริ่มกิจกรรมตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งซึ่งขณะนั้นเราทางผู้ประกอบการชมรมทั้งสี่ชมรมได้ได้รวบรวมและก็มาร่วมกิจกรรมกันเองนะครับ แต่ณตอนนี้ก็ทางหน่วยงานของภาครัฐในส่วนของ อบต.อ่าวนางและก็ทางจังหวัดได้เห็นความสำคัญในเรื่องของการ การจัดระเบียบแหล่งนักท่องเที่ยวหรือว่าในเรื่องของความปลอดภัย การที่จะนำนักท่องเที่ยวออกไปชม ธรรมชาติในท้องทะเล ก็ได้หน่วยงานของภาครัฐเข้ามาสนับสนุนนะครับ
การจัดประเพณีเนี่ยครับที่มีมาตั้งแต่ปีห้าหนึ่งเนี่ยมันช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวยังไงบ้างครับ
คือก็สร้างความเชื่อมั่นให้นักท่องเที่ยวนะครับในส่วนของจากเดิมเราเราไม่รู้ว่า จากเดิมที่เราเมื่อก่อนเราไม่ได้เก็บข้อมูลนะครับในเรื่องของว่ามีนักท่องเที่ยวมาใช้บริการ ในในเรือหัวโทงมากน้อยแค่ไหนแต่เมื่อเราได้ประกอบการมาแล้วเราก็ได้รู้ตามจำนวนและก็ ยอดที่ นักท่องเที่ยวมาใช้บริการก็เก็บเป็นตัวเงินปีหนึ่งก็ตกประมาณ หนึ่งชมรมก็ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านซึ่งเป็นตัวเลขที่น่าตกใจมากครับ
น่าตกใจแล้วก็น่าดีใจด้วย
น่าดีใจฮะก็ก็น่าดีใจแทนสมาชิกผู้ประกอบการที่มารวมกลุ่มแล้วก็ มารายได้ค่าตอบแทนตรงนั้นเป็นค่าเฉลี่ยคือเราเท่าเทียมกันหมด
ครับ
ครับ
ผมพูดถึงเรื่องผ้าบ้างนะครับผ้าที่เอามาผูก หัวเรือเนี่ย มันมันมีคุณค่ามันมีความหมายยังไงครับ
คือจริงๆแล้วผ้าก็ตามความเชื่อของชาวเลหรือชาวประมงนะครับ ทุกคนจะเข้าใจในทิศทางเดียวกันว่าเรือทุกลำ จะมีแม่ย่านางสถิตอยู่บนเรือนะครับ แล้วก็การใช้ผ้าผูกหัวเรือโดยความเชื่อของของชาวเลก็ เรือทุกลำที่จะออกทะเลนะครับก็ ก่อนออกไปหาปลาหรือ ต้องทำพิธี บูชาแม่ย่านางเพื่อ ให้เดินทางออกหาปลาและก็ได้ปลาและก็ปลอดภัยและก็เข้าฝั่งมาอย่างปลอดภัยนั่นคือเป็นความเชื่อนะครับแต่ในส่วนของขณะที่เราทำอยู่ตอนนี้ก็ เพื่อ แสดงศักยภาพความเป็นหนึ่งเดียวในเรื่องของการบริการกับนักท่องเที่ยวและก็รณรงค์การท่องเที่ยวของจังหวัดกระบี่นะครับ ก็แค่สื่อความหมายก็คือเป็นการสัญลักษณ์ความพร้อมและ พร้อมที่จะรองรับนักท่องเที่ยว
เรือหัวโทงส่วนใหญ่เนี่ยที่ใช้กับผู้ประกอบการการท่องเที่ยวเนี่ยครับก็จะเป็นเรือของพี่น้องชาวมุสลิม
ครับ
ซึ่งก็แต่เดิมก็เป็นพิธีของชาวเลซึ่งเขาก็จะผูกผ้าตามความเชื่อ
ครับผม
แต่ว่าพี่น้องส่วนใหญ่ก็เป็นมุสลิมเพราะฉะนั้น
ครับ
ความเชื่อเหล่านี้ก็ก็ไม่มีใช่ไหมครับแต่ว่าเราผูกก็เป็นสัญลักษณ์เท่านั้น
ครับครับเราเราไม่ไม่คือจะไม่ความเชื่อในจุดนี้แต่ว่าเราก็มาผูกเพื่อให้เป็นสัญลักษณ์ ให้ให้ทุกคนได้รับรู้ว่า กระบี่ แล้วก็อ่าวนางของเราก็คือเป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับเป็นเรือนำเที่ยวครับ
ครับผมเห็นตอน มาผูกผ้ากันเนี่ยเรือทั้งหมดสิบเก้าลำก็ผูกกัน
ครับ
แล้วเรือลำอื่นๆล่ะครับ
จริงๆแล้วจริงๆแล้วแขกที่มาร่วมงานจะได้ผูกกันเกือบทั้งหมดแต่ แต่ วันนี้มันตรงกับน้ำสิบสี่ค่ำ
อ๋อ
คือเราไม่มีไม่มีพื้นที่บนชายหาด
อ๋อครับ
เลยก็เราใช้พื้นที่ตรงหัวสะพานซึ่งเรืออยู่บริเวณนั้นก็เรือตกแต่งสิบเก้าลำก็ให้ท่านประธาน และก็คณะผู้แขกผู้มีเกียรติมาร่วมงานเพื่ออำนวยความสะดวกตรงนั้นก็ใช้เรือสิบเก้าลำเป็นการผูกก่อนแล้วก็ในส่วนที่เหลือก็ทางสมาชิกของแต่ละชมรมก็รับผ้าแล้วก็ผูกกันเองในเวลาเดียวกันนะครับ
อื
ครับ
มประเพณีผูกผ้าเรือเพื่อการท่องเที่ยวนะครับ
ครับ
มันส่งผลดียังไงบ้างครับ
คือในในในความคิดของผมนะใน ส่วนมากส่วนใหญ่แล้วทาง สมาชิกนะครับหรือผู้ประกอบการ ก็เวลาถึงฤดูกาลท่องเที่ยวนะครับ บางชมรมหรือบางองค์กร เจ้าของเรือขับเรือเองนะครับแต่บางองค์กรก็เจ้าของเรือต้องใช้ลูกจ้าง
อืม
นะครับ ก่อนที่ว่าเราจะมาทำพิธีผ้าผูกผ้าหัวเรือหัวโทงเราก็มีการประชุมในส่วนของ สมาชิกนะครับเป็นเจ้าของเรือ ก่อนนะครับทำความเข้าใจว่า ก่อนที่จะรับ คนงานหรือรับพนักงานคุณต้องสกรีนก่อนเบื้องต้นนะครับ
อืม
แล้วก็เมื่อเมื่อเมื่อเข้ามา ทำการหรือเข้ามาขับเรือ ในในองค์กรต่างๆก็ต้องยื่นเอกสารกับชมรมสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชนนะครับเพื่อ
ครับ
ให้ เราได้รู้ว่าบุคคลที่มา มาทำงานอยู่กับ การท่องเที่ยวซึ่งเป็นบุคคลที่เราไว้เนื้อเชื่อใจได้นะครับเพราะว่านักท่องเที่ยวกับกัปตันเรือ
ครับ
เมื่อโดยสารไปกับเรือหัวโทงไปเที่ยวตามเกาะแก่งต่างๆจะเป็นการสัมผัสและก็ดูแลนักท่องเที่ยวคือโดยตรงนะครับถึงตัว นะครับกิจกรรมในในในพื้นที่ตำบลอ่าวนางนะครับ การที่เราจะมารวมตัวกันแต่ละครั้งมันก็ค่อนข้างจะยากนะครับเหมือนถ้าเราจัดกิจกรรมในครั้งนี้หนึ่ง สมาชิกทุกคนนะครับได้มารวมตัวกันในที่เดียวเพื่อแล้วก็ได้ สร้าง ความเป็นกันเองนะครับรู้จักมักคุ้นช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ ไม่ว่ากรณีใดก็แล้วแต่เช่นเครื่องเสียกลางทะเลบ้าง นัก คือช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้นะครับแล้วก็ทางผู้นำศาสนาในรอบหนึ่งปีเราก็ได้มาพบปะแล้วก็พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดนะครับเพื่อ
ครับ
สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆในสิ่งที่ดีที่เราให้มันเข้ากันได้
ครับวันนี้ต้องขอบคุณบางบูนมากนะครับที่มาร่วมพูดคุยกับเราเกี่ยวกับประเพณีผูกผ้าเรือเพื่อการท่องเที่ยวคุณผู้ชมครับยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับอีกหนึ่งกิจกรรมที่อยู่ในงานกระบี่เบิกฟ้าอันดามันพิธีของอิสลามผ่านไปแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูพิธีของพราหมณ์กันบ้างนะครับเขาจะพาไปสักการะถ้ำพระนางนะครับนอกจากนั้นแล้วยังมีคู่สมรสซึ่งวันนี้มีหลายคู่ด้วยกันครับที่เขาจะแต่งงานกันที่ถ้ำพระนางโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานเดี๋ยวไปดูกันครับ
เราด้วยนะคะ
คุณผู้ชมครับหลังจากที่ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ประธานในพิธีผูกผ้าหัวเรือเป็นที่เรียบร้อย
พานนะคะพานที่เขาจัดมาให้แล้วพานบายสีนะคะ
ครับทางด้านขวามือครับนุ่นคู่บ่าวสาวลงด้วยนะครับ
แล้วนะครับตอนนี้ท่านขึ้นไปประจำอยู่บนเรือเพื่อที่จะตั้งขบวนเรือและเราจะเคลื่อนไปที่ถ้ำพระนางต่อจากนี้ไปนะครับแล้วก็จะมีกิจกรรมงานแต่งงานเกิดขึ้นที่โน่นด้วยเดี๋ยวจะตามท่านผู้ว่าไป
เหมือนเหมือนบ่าวเหมือนสาวเลยทีนี้ใช่ไหมครับ ด้านขวามือครับจะมีบ่าวสาวขึ้นไปบนเรือแล้วก็มีพานไปด้วยครับเพื่อทำพิธีขอพรพระนางนะครับผม
เข้ามาแล้วท่านท่านท่านนายกอบจ
นะครับ
ครับท่าน
เรือกลองสะบัดชัยนำขบวนเรือหัวโทงมุ่งหน้าสู่ถ้ำพระนางบนเกาะไร่เล โดยมีเรือหัวโทงร่วมขบวนทั้งสิ้น สิบเก้า ลำ และมีคู่บ่าวสาว ห้า คู่ เดินทางเพื่อสักการะขอพรจากพระนาง และจดทะเบียนสมรสบนเกาะไร่เลในครั้งนี้ด้วย
คุณผู้ชมครับตอนนี้เรือทุกลำนั้นเคลื่อนออกจากชายหาดนะครับเพื่อไปตั้งขบวนกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่นะครับรวมถึงพาบรรดาคู่บ่าวสาวไปแต่งงานกันที่ถ้ำพระนางที่หาดไร่เลครับ คุณผู้ชมครับหลังจากที่เราลงเรือกันที่หาดไร่เลแห่งนี้แล้วนะครับขบวนกลองยาวอย่างที่เห็นอยู่ข้างหลังผมตรงนี้กำลังโห่สามลายอยู่เลยนะครับก็ตั้งขบวนขึ้นหลังจากนั้นไปนะครับก็จะเป็นคู่บ่าวสาวที่ทั้งสวยและหล่อในวันนี้จะทำพิธีแต่งงานกันที่นี่โดยมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่เป็นประธานในพิธีนะครับอีกสักครู่หนึ่งนั้นจะเข้าสู่ช่วงของการแต่งงานท่ามกลางบรรยากาศของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติซึ่งมีความตื่นตาตื่นใจเป็นอย่างยิ่งทีเดียวครับ
ทันทีที่ขบวนถึงอย่างถ้ำพระนางคู่รักทั้งห้าคู่ พร้อมด้วยขบวนกลองยาวนำบายสีเข้าสักการะพระนางเพื่อความเป็นสิริมงคลในการเริ่มต้นใช้ชีวิตคู่ โดยมีความเชื่อว่า จะได้รักแท้ รักที่บริสุทธิ์ รักที่ยั่งยืน และนำสู่สันติภาพอันถาวรเป็นนิรันดร์
จริงๆอ่าวนางก็เป็นพื้นที่ที่หลายๆคู่ใฝ่ฝันที่อยากจะมาจัดงานแต่งงานนะครับ เพราะถ้าสังเกตได้ชาวต่างชาติเนี่ยก็จะมาแต่งงานที่นี่กันเยอะนะครับ
ก็รู้สึกตื่นเต้นนิดนึงอะค่ะ แต่ว่ารู้สึกว่าได้ได้รับเกียรติเหมือนกับว่าเป็นตัวแทนของจังหวัดด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้มาทำพิธีตรงนี้เป็นการขอพรให้ชีวิตคู่ดี หรือว่าถ้าเกิดบางคนทำการค้า ก็จะส่งเสริมในด้านธุรกิจการค้าของเขาเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดในฐานะผู้แทนประชาชนชาวจังหวัดกระบี่พร้อมด้วยผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวในจังหวัดกระบี่เข้าสักการะต่อพระนางเพื่อความเป็นสิริมงคลต่อชาวจังหวัดกระบี่
ต้องการสื่อให้สาธารณะสื่อให้กับนักท่องเที่ยวสื่อให้กับประชาชนทราบว่าณวันนี้กระบี่พร้อมแล้วที่จะเปิดรับนักท่องเที่ยวทะเลสวยนะครับท้องฟ้าแจ่มใส นะครับเพราะฉะนั้นก็เพราะฉะนั้นถ้าถ้าสื่อสาธารณะต่างๆได้ได้เผยแพร่ออกไปผู้คนก็หลั่งไหลเข้ามาเที่ยวกระบี่มากๆอันนี้คือคือประโยชน์ที่จะได้จะเกิดขึ้น นะกับพื้นที่เกิดขึ้นกับกระบี่นะครับเพราะว่าเรามีทรัพยากรธรรมชาติที่สวยงามมากมาย แต่ขณะเดียวกันบางบางคนบางกลุ่มก็อาจจะไม่ทราบ หลายท่านที่มาทราบแต่ว่าหลายคนท่านไม่มาอาจจะไม่ทราบเพราะฉะนั้น การที่เราสื่อตรงนี้ไปงานนี้เป็นการเปิดตัวเป็นการบ่งบอกออกไปเนี่ยก็จะช่วยให้ เกิดประโยชน์กับพื้นที่ฮะ
โต๊ะนางหรือพระนาง คำเรียกขานเทวนารีศักดิ์สิทธิ์แห่งมหาสมุทรอันดามันกระบี่ นางในตำนานริมฝั่งทะเลอ่าวนางในภพของเทวนารีสถิตอยู่ณถ้ำพระนางโดยเชื่อว่าจะคอยดูแลปกปักรักษาผืนดินและผืนน้ำในอาณาเขตของพระองค์พร้อมยังคุ้มภัยให้กับนักเดินเรือและชาวประมง
ครับในในภาพรวมแล้วเนี่ยเอ่อเป็นการ เอ่อบอกบ่งบอกให้รู้ว่าในอ่าวนางนั้นเนี่ยเรามีกิจกรรมมีกิจกรรมมีประเพณีนะฮะซึ่งวิถีชีวิตพื้นบ้านของของชาวประมงตรงนี้นะฮะ ใช้วิถีชีวิตอยู่เนี่ยนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาท่องเที่ยวจังหวัดกระบี่เนี่ยก็จะได้เห็น วิธีปฏิบัติของชาวประมงหรือว่านักท่องเที่ยวต่างๆจะได้มาสัมผัสกับวิถีชีวิตอันนี้นะครับก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ย ได้ได้มาท่องเที่ยวได้ได้เห็นประเพณีอีกแบบหนึ่งครับที่แตกต่างจากอาจจะหลายๆที่ครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้เราจะลากันไปด้วยบรรยากาศของความสุขและกลิ่นอายที่อบอวลไปด้วยความรักของคู่บ่าวสาวที่ได้มีโอกาสมาแต่งงานกันณหาดไร่เลที่ถ้ำพระนางแห่งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่อบอวลไปด้วยกลิ่นอายของความรักของเขาและเธอทั้งคู่แหละครับแต่นอกเหนือจากที่คู่บ่าวสาวจะได้รับไปในเรื่องของความประทับใจแล้วนะครับสิ่งหนึ่งที่เขาจะได้รับไปด้วยก็คือทะเบียนสมรสเบิกฟ้าเบิกรักเพื่อเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับ ตั้งแต่ตอนต้นของรายการเราพาคุณผู้ชมไปชมบรรยากาศของงานประเพณีผูกผ้าเรือเพื่อการท่องเที่ยวที่ตำบลอ่าวนางนะครับจนกระทั่งถึงตอนนี้เราได้เห็นผ้าที่ผูกหัวเรือสีสันสดใสและงดงามเป็นอย่างยิ่งถือว่าเป็นสัญลักษณ์ที่บอกว่าพร้อมแล้วนะครับเรือหัวโทงเหล่านี้พร้อมแล้วที่จะพานักท่องเที่ยวไปเยี่ยมชมบรรยากาศและความงดงามของท้องทะเลอันดามันที่จังหวัดกระบี่แห่งนี้ครับนี่คือทั้งหมดของรายการดีสลาตันณแดนใต้ทีวีภูมิภาคของไทย พี บี เอส พื้นที่สื่อสารจากปากใต้คุณผู้ชมสามารถที่จะติชมและแนะนำรายการได้ในหลายช่องทางด้วยกันนะครับพบกันได้ใหม่ในวันจันทร์หน้าเวลาเดียวกันนี้ผมธีรยุทธเกณฑ์บุตรและทีมงานสวัสดีครับ